สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์ไทยเก่าโบราณและก็เหรียญหมุนเวียนทุกๆท่านเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนี่คือเหรียญสิบบาทนะครับ วาระ ด้านนี้ครับ วาระเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดสิบห้าพรรษา ห้าธันวาสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญนี้ผลิตขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบห้านะครับมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น เจ็ดล้านห้าแสนเหรียญนะครับราคาในสภาพ ยู เอ็น ซี เนี่ยก็คือไม่ผ่านใช้อยู่ที่ห้าสิบบาทนี่คือตามคู่มือ เหรียญนี้นะครับมี เหรียญที่มีการพบเจอของนักสะสมว่ากันว่าเล่นกันหลักหมื่น ถ้ามีจริงผมรับซื้อ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกัน และเหรียญที่มีราคาหลักหมื่นนั้น มีลักษณะแตกต่างจากเหรียญนี้ ตรงจุดไหน ทุกท่านดูภาพนิ่งนี้ครับ นี่เลยครับภาพนิ่ง ถ้าสังเกตให้ดีด้านล่าง ตรงชนิดราคาจะเป็น เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับที่ผมวงกลมไว้นะครับดูที่ผมวงกลมไว้ในภาพนิ่งนะครับ ดูครับ จะเป็น เจ็ดพันห้าร้อย บาทใครมีเหรียญสิบบาทวาระนี้สังเกตดูให้ดีเลยครับ ไม่แน่เหรียญของท่านอาจจะเป็นนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทก็ได้ อยู่ที่การสังเกตล้วนๆเลยครับ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับนี่คือเหรียญนะครับที่มีการผลิตผิดบล็อก เจ็ดพันห้าร้อย บาทนี่มาจากไหน เจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ยเป็นบล็อกของเหรียญทองคำนะครับ ซึ่งอาจจะมีการปั๊มนะครับในลักษณะที่ผิดพลาดกันออกมาในตอนการผลิต มีการพบเจอกันจริงๆในหมู่นักสะสมนะครับเล่นกันหลักหมื่นผมก็รับซื้อหลักหมื่นเหมือนกันนะครับซื้อขายกันในกลุ่มเท่าไหร่นะครับเท่าไหร่ผมก็ซื้อจาก เอฟ ซี เท่านั้นแหละนะครับผม ไม่ได้เอาเปรียบไม่ได้มากดราคาแต่อย่างใดนะครับนี่คือเรื่องจริงครับผมนะครับก็สังเกตดูนะครับ เหรียญสิบบาทสองสีนะครับเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดสิบห้าพรรษาแบบนี้นะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับนี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยครับ จะไม่มีตัวอักษรหรือตัวเลขอะไรเลยนะครับ จะเป็นนะครับพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างเดียวนะครับที่อยู่ไส้ด้านในนะครับและก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ โอเคนะครับใครที่ฟังคลิปแล้วไม่เข้าใจนะครับ อยากสอบถามเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้แล้วกันนะครับถ้าใครมีนะครับก็เอาโทรศัพท์สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้แล้วส่งรูปนะครับเข้ามาให้ผมดูได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อน เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ทุกอย่างนะครับ ช่องนี้นะครับเป็นสาขาเดียวกันกับช่องบรบือรักเหรียญนะครับ ยังไงก็นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญของท่านแน่นอน ถ้ามีตรงตามที่ประกาศนะครับผม เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วแหละนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ